สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คุณรู้ไหมคือใคร ปูดประยุทธ์วางทายาทสืบต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว หนักกว่าประยุทธ์อีก นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจกลางคืนชื่อดัง เผยแพร่คลิปวิดีโอที่ได้วิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ปมท่าทีที่ใช้ในการแถลงข่าวล็อกดาวน์กรุงเทพรวมถึงการห้ามนั่งรับประทานอาหารที่ร้านผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งในช่วงท้ายคลิปได้มีการวิเคราะห์กรณีมีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มรวมตัวกันประท้วงกดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออกว่าคงไม่สามารถสั่นคลอนพลเอกประยุทธ์ได้เพราะกำลังของผู้ประท้วงมีไม่มากเพราะยังไม่มีสาเหตุที่กระชากใจมากพอจนผู้คนแห่กันออกมาชุมนุม ทั้งนี้ตนยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์เก่งมากในเรื่องแบบนี้เช่นการให้นายสุเทพเทือกสุบรรณลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองมาไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมกับชูประเด็นการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวเพียงประเด็นเดียวแต่บาดใจคนพากันออกมาเป่านกหวีดเดินขบวนประท้วงกันจนเต็มถนนเรียกว่ามวลมหาประชาชนในขณะที่ทุกวันนี้ทำไม่ได้เพราะชุมนุมเกิน 20 คนก็มีความผิดตามพรบโรคติดต่อตำรวจเข้าควบคุมตัวแล้ว อันหนึ่งตนเชื่อการชุมนุมในครั้งนั้นเป็นการสมคบคิดกันมาไม่เช่นนั้นคงทำไม่ได้ขนาดนี้แต่ตนก็เชื่อว่าวันนี้นายสุเทพอาจกำลังด่าพลเอกประยุทธ์ก็ได้ว่าไม่น่าทำเลยเพราะทำแล้วแทนที่คนจะชมแต่กลายเป็นถูกด่าถึงกระนั้นตนก็ไม่เชื่อว่านายสุเทพจะหันมาไล่พลเอกประยุทธ์เพราะนายสุเทพเป็นนักการเมืองขนาดแท้ถ้าไม่ได้ประโยชน์และไม่ได้จังหวะย่อมไม่ออกมาเคลื่อนไหว ถามว่าจังหวะนี้ใช่จังหวะไล่ไหม คนทั่วไปอาจบอกว่าเบื่อ แต่ก็พูดกันเอง สามารถเอาคนมาลงถนนเต็มไปหมดแบบที่สุเทพทำได้ไหม ทำไม่ได้ เพราะอะไร เพราะความโชคดีของประยุทธ์ไง ที่มันมีโควิด คนก็กลัว คนมันก็กลัวโดยพื้นฐานอยู่แล้ว ไปร่วมชุมนุมเนี่ย เพราะว่าคนเยอะๆ เดี๋ยวติดโควิด คือโควิดนี่ช่วยชีวิตนะ และขณะเดียวกันโควิดก็ทำลายด้วยทำให้เห็นท่าแท้ว่าประยุทธ์ไม่สามารถที่จะบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดในภาวะผู้นำจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อมีวิกฤต นายชูวิทย์กล่าวต่อไปว่า ส่วนกรณีที่นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานกลุ่มนปช.
ซึ่งปัจจุบันเป็นแกนนำกลุ่มไทยไม่ทน ประกาศว่าจะใช้เวลาต่อสู้ 3 เดือน เพื่อให้ได้รับชัยชนะ เรื่องนี้ตนไม่อยากขัดแย้งกับนายจตุพร หากทำได้ก็ถือว่าน่าชื่นชม เพราะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำนั้น มันเหลืออดเหลือทนแล้ว แต่ 3 เดือนนี้มันต้องมีแรงขับดันอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ อาทิในยุคสมัยที่มีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลทักษิณชินวัตร ประเด็นการขายหุ้นชินคอปให้กับเทมาเซกหรือรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ คือเรื่องทุจริตจำนำข้าว แต่กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะโทษว่าพลเอกประยุทธ์ทำให้เกิดโรคระบาดก็ไม่ใช่ แถมหากรวมตัวกันมากๆ เดี๋ยวจะติดโรคกันอีก ตำรวจมาอ่านผิดพรบอีก หรือหากสมมุติว่าทำสำเร็จจริง พลเอกประยุทธ์ถูกกดดันจนยอมลาออก คำถามคือหลังจากนั้นจะอย่างไรต่อ ไปสู่การเลือกตั้งใหม่ใช่หรือไม่ หรือมีใครที่จะมาเป็นนายกแทนพลเอกประยุทธ์ เพราะมีทางเลือกเพียงยุบสภากับเลือกนายกใหม่เท่านั้น หมายถึงพรรคการเมืองต่างๆ ก็จะต้องมารวมตัวกันเพื่อหานายกคนใหม่ แล้วจะเอาชนะองคาพยพต่างๆ ที่วางกันไว้ตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาได้หรือ ที่เขาวางระบบข้าราชการไว้ทั้งหมด ทหารลำดับทั้งหมดที่เขาวางไว้ 7-8 ปี คุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้นานไหม เอาละงั้นเลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งใหม่คุณต้องคิดว่า โอเค ประยุทธ์กลับมา เอ้า โอเค ถ้าประยุทธ์ไม่กลับมา ท่านประยุทธ์ไม่กลับมา เอาละพอแล้ว ผมพอแล้ว ผมไม่เอาแล้ว ไล่ผมมากนักดีแล้วลองให้คนอื่นทำบ้าง คุณคิดว่าเขาจะเอาคนอื่นไหม ที่ไม่ใช่พวกตัวเอง 7-8 นี้เขาไม่วางทายาทไว้หรือ คุณรู้ไหมทายาทคือใคร รู้ไหม ผมไม่บอกด้วย แต่ไปเดาเอาเองละกัน เผลอๆหนักกว่าประยุทธ์อีก นายชูวิทย์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ